คนเป็นอีสานเขาบอกว่ามีแต่ความสนุกสนานไม่มีความทุกข์โศกเศร้าใจในประการใดนี่คือคนอีสาน100%ของตรุษจีน ก็มีส่วนร่วม ตรุษเวียดนามคนอีสานก็มีส่วนร่วมอีสานลำเพลินเอาขอเสียงพี่น้องคนอีสานนะ ขอบคุณภูดินแดงวิทยาขอบคุณท่านผอ.โสภาทวีพันธ์ผู้จัดการโรงเรียนภูดินแดงวิทยาครับและขอบคุณนักแสดงทุกชีวิตที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาตั้งแต่เที่ยงครับมาตั้งแต่เที่ยงมารอเพื่อที่จะร่วมบุญออกพรรษากับเทศบาลนครสกลนครครับคุณนะครับ
นอกจากจะรำสวยแล้วเสียงกรี๊ดต้องดังด้วยนะคะขบวนนี้
คนอีสานสนุกสนานอย่างเดียวครับ
So this is the sixth procession, and the performance is called สาวลำเพลินเชิญเที่ยวสกลนคร As you can see, the dancers or the performers are having so much fun performing and showing you. And actually the lyrics really like inviting. It's the song that would invite all of the visitors to enjoy their stay in Sakon Nakhon. As Sakon Nakhon is rich in many ways, is rich in nature, and also is known as the land of Dharma. Also, we have a lot of locally produced products as well.
การแสดง สาวอีสานลำเพลินเชิญเที่ยวสกลนคร จากโรงเรียนภูดินแดงวิทยานะครับ ซึ่งการแสดง นี้ สื่อถึง การบอกเล่าเรื่องราว ว่าแผ่นดินสกลนครครับ เป็นแผ่นดินที่มีอารยธรรมมีวัฒนธรรม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสกลนครกราบไหว้อยู่หลายหลายสถานที่ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประเพณีท้องถิ่น ของแต่ละชนเผ่า ซึ่ง ชนเผ่าดั้งเดิมของสกลนครก็จะมีทั้งสิ้นอยู่6ชนเผ่ามีเผ่าไทยลาวไทยย้อไทยโย้ไทยตะเลิงเผ่าพุทธไทย นะฮะแล้วก็
ไฮโซ
ไทโซ่
ค่ะ
รวมทั้งพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม แล้วก็มีของดีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนคร เพื่อให้ทุกคนที่มาเยือน ได้รับชมเอกลักษณ์ของความเป็นสกลนคร ที่ก็มีหลากหลายนะครับ
Particularly, this group of performers has such fun spirit, isn't it? Would you agree?
โอ้ยวันไหลเอ๋บุญมากเลยมันโดนผู้ฟังเลย ตั้งแต่
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ก็บอกว่า
โอ้โหจิตวิญญาณของการเป็นนักแสดงค่ะ ผู้ชมก็สนุกไปด้วยเลยนะคะ
โอ้ยไปอำเภอโคกศรีสุพรรณบ่ได้มาบ่ โอ้ยชาติหน้าไปเป็นพี่น้อง
Interesting is the lake of the Wax Castles by Wat Saphan Si Temple.
ขอบคุณท่านนายกวิศนุแก้วฝ่ายนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นปราสาทผึ้งหลังป่าในนี้ทั้งปราสาทผึ้งโบราณและปราสาทผึ้งประยุกต์ เป็นความวิจิตรบรรจงในเป็นมาดูชั้นถ้วยพระราชทานด้วยนะครับปีนี้สะพานสีมาดี
ค่ะ
มาดีมากมียอดเยอะ กว่าทุกๆปราสาททุกหลังทุกองค์นะฮะ วัดสะพานสี มีหลวงปู่สิทธิชัยนาโกนะครับ ซึ่งเป็นอดีตพระของวัดสะพานศรีมีเรื่องเล่ามีประวัติเดี๋ยวผมจะนำเรียนประวัติให้ทราบตอนนี้เรามาชมปราสาทผึ้งโบราณของวัดสะพานศรีของท่านนายกวิษณุแก้วฝ่ายนะครับพี่น้ององค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นนะครับ การทำปราสาทผึ้งของวัดสะพานศรีมีเรื่องเล่ามีตำนานมีประวัติความเป็นมา ซึ่งประวัติของวัดสะพานศรีน่าสนใจนะครับวัดสะพานศรี สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2430 โดยมีหลวงปู่ศรีวิชัยนาโคได้นำลูกหลานจากเมืองมหาชัยรองเจ้าจากสปป.ลาว อพยพมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2429 นะครับหลักฐาน อยู่บริเวณตำบลขมิ้น แล้วก็สร้าง มีภูมิประเทศเป็นภูมิประเทศที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่ มีหินปูนทรายมีเสมาโบราณ มี เก้ กินน้ำที่หนองน้ำตอนที่ชาวบ้านจะทำได้ทำนาก็ต้องผ่านวัด ในที่วัดสะพานสี ประมาณปี 2440 พระยา ประจันตประเทศธานีเจ้า